โอ้ยบ่ทัน
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เอามา เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
One, two, three.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อีกรอบนึง
ต่อไหม
อ่ะ พี่มุกเป่า ที่พี่มุกเป่า อ่ะ เอา เอา เดี๋ยว เอาอีกรอบนึงก่อน
เอาไว้ไหม Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนทั้งสองคน อธิษฐานก่อน
แหม อธิษฐานก่อน ให้พี่มุกอธิษฐานก่อน
อ่ะ พี่มุกอธิษฐาน
ขอให้สมหวังดังใจ
เออ ขอให้สมหวังดังใจ เย้
เกิดพร้อมกัน
คือ